สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเรา Arokaya Variety
สวัสดีครับคุณผู้ฟังผมนนทัศน์ใจจิตนะครับร่วมกับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่รับหน้าที่ดำเนินรายการ Arokaya Variety นะครับวาไรตี้ดีๆที่ไม่ได้มีแค่ความบันเทิงนะครับแต่จะพาคุณผู้ฟังให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่รอบตัวเราด้วยการรู้เท่าทันและก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับโดยมีนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุลแพทย์ประจำเกรียงศักดิ์คลินิกเป็นที่ปรึกษาประจำรายการนะครับช่วงนี้รายการของเราจะแบ่งปันเรื่องราวง่ายๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องใกล้ตัวของเรานะครับในการดูแลตัวเองรวมถึงสังเกตความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเราอย่างง่ายๆให้คุณฟังได้ลองไปสังเกตในชีวิตประจำวันดูนะครับรายการในวันนี้เราจะพูดคุยกันในหัวข้อที่ว่า10สัญญาณฟ้องร่างกายกำลังป่วยเป็นอะไรกันแน่นะครับเราจะมาติดตามพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ
สิ่งที่เคยเข้าใจ สุดท้ายแค่ความทรงจำ ถ้าบางสิ่งที่สำคัญ ต้องจากต้องพรากไป ที่เหลือก็เป็นเพียง เรื่องราวที่เลือนลาง สิ่งที่เป็น วันนี้ ตัดสินใจ ให้ดี เพราะบางสิ่งไม่ยั่งยืน เพียงแค่ชั่วข้ามคืน จะฝืนรั้งเท่าไรต้องจากไป ถ้าหากชีวิตเป็นเพียงแค่ทางเดินเพื่อทดสอบ สู่โลกที่เป็นนิรันดร์สวรรค์ในวันข้างหน้า คน หาทางเดินของตัวเองตราบที่มีลมหายใจเส้นทางที่กว้างใหญ่ จะจบลงนาทีใด ถ้าหากชีวิตเป็นเพียงแค่เวลาที่แสนสั้น เทียบกับสวรรค์ ความสุขที่เป็นนิรันดร์ ใช้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่เรียนรู้ความจริงที่สำคัญสุขเพียงแค่สั้นๆกับชีวิตที่ยืนยาวช่างต่างกัน ถ้าหากชีวิตเป็นเพียงแค่ทางเดินเพื่อทดสอบ สู่โลกที่เป็นนิรันดร์สวรรค์ในวันข้างหน้า ค้นหาทางเดินของตัวเองตราบที่มีลมหายใจเส้นทางที่กว้างใหญ่ จะจบลงนาทีใด ถ้าหากชีวิตเป็นเพียงแค่เวลาที่แสนสั้น เทียบกับสวรรค์ ความสุขที่เป็นนิรันดร์ ใช้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่เรียนรู้ความจริงที่สำคัญสุขเพียงแค่สั้นๆกับชีวิตที่ยืนยาวช่างต่างกัน
โดยปกติแล้วถ้ามีความผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้นไปในร่างกายนะครับร่างกายก็จะแสดงอาการบางอย่างออกมาเพื่อเป็นสัญญาณเตือนให้เรารู้ตัวก่อนเสมอนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นอาการที่ดูเหมือนจะไม่แปลกอะไรที่จะเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอาการแบบนั้นเนี่ยเกิดขึ้นซ้ำๆนะครับย่อมหมายถึงผลร้ายที่จะตามมาในไม่ช้านะครับหากเรารู้ทันร่างกายและก็สามารถดูแลรักษาได้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับก็ไม่ต้องกังวลว่าเรื่องโรคร้ายจะถามหาอีกต่อไปนะครับวันนี้10สัญญาณที่กำลังฟ้องว่าร่างกายกำลังป่วยจะเป็นอะไรบ้างเรามาเรียนรู้พร้อมกันดีกว่าครับในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
ประการแรกครับคุณผู้ฟังไม่หิวเมื่อถึงเวลาอาหารโดยปกติแล้วนะครับคนเราจะเกิดอาการหิวเนื่องจากกระเพาะอาหารหลั่งน้ำย่อยออกมาตามเวลาที่เหมาะสมในการรับประทานอาหารนะครับแต่หากในวันหนึ่งเรารับประทานอาหารแค่ 1-2 มื้อก็อยู่ได้หรือไม่รู้สึกหิวเลยนะครับนั่นเป็นสัญญาณเตือนที่แสดงว่าระบบย่อยแล้วก็ดูดซึมอาหารของร่างกายกำลังมีปัญหานะครับจึงไม่ผลิตน้ำย่อยออกมาดังนั้นไม่ว่าเราจะทานอาหารดีๆเข้าไปแค่ไหนร่างกายก็ไม่สามารถดูดซึมกลับไปใช้ได้นะครับเป็นเหตุทำให้ร่างกายค่อยๆขาดสารอาหารเสื่อมสภาพแล้วก็ป่วยง่ายด้วยนะครับรวมไปถึงอาจจะลุกลามไปถึงโรคร้ายอื่นๆได้ในที่สุดด้วยนะครับน่ากลัวทีเดียวนะเนี่ยประการที่2นะครับไม่ว่าจะดื่มน้ำเท่าไหร่ก็ยังคอแห้งนะครับต้นเหตุของอาการหิวน้ำตลอดเวลานะครับเกิดจาก2ปัจจัยใหญ่ๆด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือภายในร่างกายเนี่ยมีอาการร้อนในนะครับจึงทำให้ร่างกายมีปริมาณน้ำไม่เพียงพอนะครับทำให้ไม่ว่าเราจะดื่มน้ำเข้าไปมากขนาดไหนก็ยังรู้สึกคอแห้งเหมือนเดิมอยู่ดีนะครับส่วนอีกสาเหตุหนึ่งก็คือเลือดหมุนเวียนไม่ดีนะครับทำให้การหมุนเวียนของน้ำในร่างกายพลอยมีปัญหาไปด้วยนะครับจึงทำให้เมื่อเรารู้สึกหิวน้ำเวลาที่เลือดไปหล่อเลี้ยงบริเวณลำคอไม่เพียงพอก็ทำให้รู้สึกหิวน้ำบ่อยๆนั่นเองนะครับคอแห้งตลอดเวลานั่นเองหากใครพบปัญหานี้อยู่ก็ควรจะงดน้ำเย็นกับน้ำแข็งหรือว่าไอศครีมนะครับเลี่ยงการทานเนื้อไก่แล้วก็เนื้อวัวให้ทานเนื้อหมูแทนนะครับเพราะว่าอาการของเรามีสาเหตุมาจากอาการร้อนในของเหล่านี้จะยิ่งทำให้ร่างกายของเราเกิดอาการร้อนในเพิ่มมากขึ้นก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ ประการที่3คือหลังจากดื่มน้ำเท่าไหร่ก็คอแห้งแล้วนอนเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับไม่ว่าตอนกลางคืนจะนอนไปมากมายขนาดไหนแม่ด่าแล้วด่าอีกนะครับว่านอนกินบ้านกินเมืองไปไหนก็มักจะง่วงตอนกลางวันด้วยอยู่ดีนะครับอาการแบบนี้เกิดขึ้นจากพลังงานในร่างกายไม่เพียงพอนะครับมีสาเหตุอันเนื่องมาจากนิสัยการใช้ชีวิตแบบผิดๆนะครับทั้งเรื่องอาหารการกินแล้วก็การนอนพักผ่อนไม่เพียงพอติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆนะครับถ้าเกิดว่าปล่อยไว้ไม่รีบแก้ไขเนี่ยนะครับอาการนี้ก็จะส่งผลให้อวัยวะอื่นๆภายในร่างกายเนี่ยเสื่อมสภาพเร็วตามๆกันไปด้วยนะครับซึ่งวิธีแก้ไขก็ง่ายๆครับคุณหมอบอกว่าเพียงแค่ทานเนื้อหมูแล้วก็เนื้อปลาให้มากๆนะครับเพื่อเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายพักผ่อนให้เพียงพอครบ8ชั่วโมงต่อวันนะครับประการที่4นะครับลุกเข้าห้องน้ำกลางดึกเป็นประจำนะครับอาการนี้คุณหมอบอกว่าเพราะว่าร่างกายไม่สามารถดูดน้ำส่วนเกินกลับเข้าสู่ร่างกายได้มากเท่าที่ควรนะครับทำให้ระหว่างตอนกลางคืนจะเกิดอาการปวดปัสสาวะบ่อยนะครับซึ่งอาการดังต่อไปนี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่าไตของเราเนี่ยนะครับเริ่มมีอาการไม่ค่อยแข็งแรงนะครับเพราะว่าไตมีความเชื่อมโยงกับกระดูกภายในร่างกายนะครับเมื่อไตไม่แข็งแรงแคลเซียมที่ควรจะถูกดูดกลับเข้าไปใช้งานในร่างกายก็จะรั่วไหลออกมาทางน้ำปัสสาวะมากเกินไปนะครับทำให้ไม่สามารถรักษา แล้วก็ ควบคุมระดับแคลเซียมไม่ได้นะครับก็จะส่งผลให้เป็นโรคกระดูกพรุนเป็นเข่าเสื่อมเป็นหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อมทับเส้นประสาทได้ในอนาคตนะครับซึ่งวิธีการบรรเทาก็คือพักผ่อนให้เพียงพอนะครับเพื่อให้ร่างกายมีโอกาสซ่อมแซมอวัยวะภายในได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับประการที่5ครับปวดเมื่อยตามตัวแบบเป็นๆหายๆนะครับอาการปวดเมื่อยตามตัวที่เกิดขึ้นเกิดจากระบบไหลเวียนโลหิตที่ทำงานผิดปกตินะครับอาจจะเกิดจากสาเหตุเพราะว่าเม็ดเลือดหรือว่าน้ำเลือดน้อยเกินไปเลือดข้นหรือว่ามีความหนืดมากเกินไปนะครับหรือว่าอาจจะมีสารพิษตกค้างอยู่ในร่างกายมากเกินไปหากปล่อยไว้นานนะครับจะส่งผลให้หลอดเลือดทั่วร่างกายเกิดอาการตีบตันนะครับเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคอื่นๆตามมาได้นะครับอย่างเช่นโรคหัวใจหลอดเลือดอุดตันโรคมะเร็งตับตามมาได้นะครับซึ่งวิธีการบรรเทาอาการเบื้องต้นนะครับสามารถทำได้โดยการทานเนื้อสัตว์ที่มีโปรตีนสะอาดนะครับเช่นเนื้อปลาแล้วก็เนื้อหมูนะครับใช้เครื่องเทศที่มีฤทธิ์ร้อนเป็นเครื่องปรุงนะครับเช่นพริกไทยอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับเพื่อให้เลือดหมุนเวียนได้ดีขึ้นนะครับแม่นี่แค่5ประการเท่านั้นเองนะครับก็น่าสนใจทีเดียวในช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อกับ5อาการที่เหลือนะครับช่วงนี้ผมมีบทเพลงมาฝากคุณฟังนะครับในช่วงบทเพลงจากใจครับ บทเพลงจากใจ
มันเกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจเดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝันจะกลับได้ไหมถ้าเดินต่อไปยากเย็นขนาดนั้น ยังถามใจ
ตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิด
หรือมันจะเป็นอะไรที่ผิดและฉันเองที่หลงทาง
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน
หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหน
เมื่อเดินเท่าไรมันก็ไป ไม่ถึง
เดินต่อช้าๆไม่อยากปล่อยฝันให้มันหลุดมือที่สั่งให้ฉันไปต่อก็คือความเชื่อเท่านั้นข้างในวันนี้เรี่ยวแรงยังเหลือก็ยังต้องฝัน ต้องก้าวไปตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดแม้ ว่ามันจะถูกหรือผิด จะขอทำสุดหัวใจจะขอทำสุดหัวใจ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไร มันจะไปจบที่ตรงไหนแต่ใจยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่ยังน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแค่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป ฉันท้อแท้สักทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจแม้ท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไม่จบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่อย่างน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแค่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป ฉันท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจแม้ท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ
ถ้าพูดถึงคำว่าความเชื่อครับคุณผู้ฟังเมื่อเรามีความเชื่อเราก็จะมีความหวังนะครับหลายคนเชื่อว่าชีวิตต้องประสบความสำเร็จหลายคนเชื่อว่าจะต้องผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆในชีวิตไปได้ก็ขอให้บทเพลงความเชื่อขับร้องโดยกลุ่ม G16 นะครับจากค่าย Genie Record นะครับเพลงนี้ส่งกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะครับรายการอโรคยาวาไรตี้ของเราและก็สื่อมวลชนเสียงสันติรวมถึงองค์พระเยซูคริสต์เจ้าก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะครับกลับมาที่เรื่องราวของเรากันต่อดีกว่าครับคุณผู้ฟังอีก5อาการของเรายังรอคุณผู้ฟังอยู่มาเริ่มที่อาการที่6เลยดีกว่านะครับอาการท้องผูกครับถ้าเกิดว่าท้องผูกบ่อยๆก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อาการท้องผูกเกิดจากลำไส้ไม่มีแรงบีบตัวเนื่องจากเลือดมาเลี้ยงลำไส้ใหญ่ได้ไม่เพียงพอนะครับเวลาที่ท้องผูกบ่อยๆก็จะมีผลทำให้น้ำเหลืองและก็เลือดมีสารพิษตกค้างเป็นจำนวนมากนะครับทำให้เกิดปัญหาทางร่างกายตั้งแต่เรื่องเล็กๆอย่างสิวนะครับไปจนถึงเรื่องใหญ่อย่างมะเร็งลำไส้ใหญ่มะเร็งตับมะเร็งเต้านมโอ้เยอะทีเดียวนะครับดังนั้นเราจึงควรจะขับถ่ายทุกวันนะครับเพื่อขับสารพิษแล้วก็ลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งด้วยนะครับ ประการที่7คือชาตามปลายมือแล้วก็ปลายเท้านะครับที่จริงแล้วอาการชาตามปลายมือแล้วก็ปลายเท้าไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าร่างกายขาดวิตามิน B อย่างที่เราเคยเข้าใจกันนะครับแต่ว่าเพราะระบบไหลเวียนโลหิตมีปัญหาถ้าเกิดอาการเช่นนี้บ่อยมากขึ้นโดยไม่ดูแลรักษาร่างกายเนี่ยนะครับเมื่อเลือดไม่สามารถไปเลี้ยงสมองได้อย่างเพียงพอนานวันเข้าก็อาจจะทำให้เกิดอาการอัมพฤกษ์อัมพาตได้เลยทีเดียวเลยนะครับโอ้โหน่ากลัวทีเดียวประการที่8คือมือสั่นนะครับหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าอาการมือสั่นน่าจะเกิดจากอายุที่มากขึ้นแต่แท้จริงแล้วอาการมือสั่นอาจจะมีสาเหตุมาจากไทรอยด์เป็นพิษนะครับจนเลือดไม่สามารถไปเลี้ยงสมองได้อย่างเพียงพอทำให้ระบบประสาทแล้วก็สมองมีปัญหาจนเกิดอาการมือสั่นนะครับหากอาการเกิดจากทางระบบประสาทนะครับก็สามารถฟื้นคืนสภาพด้วยสมุนไพรก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะช่วยให้อาการดีขึ้นได้นะครับแต่ถ้าเกิดจากอาการของไทรอยด์เป็นพิษนะครับหากรักษาด้วยสมุนไพรทางธรรมชาติควบคุมกับยาแผนปัจจุบันอาจจะได้ผลลัพธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ารู้สึกตัวหรือว่า สงสัยว่าตัวเองจะเป็นโรคมือสั่นหรือว่าเป็นไทรอยด์ก็ควรจะไปพบแพทย์ดีที่สุดนะครับประการที่9คือแน่นหน้าอกครับเกิดจากการ ที่เลือดไหลเวียนบริเวณหลอดเลือดหัวใจผิดปกตินะครับซึ่งมักจะเกี่ยวข้องกับไขมันที่อุดตันบริเวณแถวหลอดเลือดหัวใจนะครับหากปล่อยทิ้งไว้เป็นระยะเวลานานๆก็จะมีโอกาสที่ทำให้เกิดอาการหลอดเลือดหัวใจตีบเฉียบพลันได้นะครับแล้วก็เกิดภาวะหัวใจวายกระทันหันในที่สุดนะครับแต่ว่าสามารถดูแลรักษาได้ด้วยการลดอาหารมันๆนะครับเพื่อสามารถที่จะให้ร่างกายขับไขมันที่เกาะบริเวณหลอดเลือดออกให้หมดด้วยนะครับ และประการสุดท้ายคือประการที่10นะครับหายใจไม่เต็มปอดหลายคนที่เวลาหายใจแล้วรู้สึกหายใจได้ไม่เต็มอิ่มเนี่ยนะครับอาการนี้เกิดจากเลือดมาเลี้ยงหัวใจแล้วก็ปอดไม่เพียงพอนะครับทำให้อวัยวะทั้งสองเนี่ยทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับหากเข้าใจแล้วก็ดูแลปัญหาเรื่องเลือดได้อย่างถูกต้องเนี่ยนะครับก็ยังสามารถที่จะรักษาให้หายเป็นปกติได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าปล่อยอาการไว้ไม่รักษาเนี่ยนะครับอาจจะทำให้เกิดปัญหาหัวใจโตอันเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคหัวใจวายเฉียบพลันได้ในอนาคตด้วยนะครับเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ฟังผมหวังว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปในวันนี้นะครับจะช่วยให้เราสังเกตตัวเองนะครับรวมถึงสมาชิกในบ้านของเรา ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่รอบตัวเราได้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้แล้วครับคุณผู้ฟังครับทางรายการมีหนังสือเล่มเล็กๆที่จะทำให้เรารู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญารวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์เรื่องอื่นๆอีกมากมายนะครับที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อนนะครับซึ่งนั่นอาจจะทำให้คุณผู้ฟังพบกับคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตก็ได้นะครับสำหรับคุณผู้ฟังที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับเราก็มีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงแค่ติดต่อมาหาเราได้ที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจ.เชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000หรือที่อีเมลนะครับ vopthailand@gmail.com หรือทางโทรศัพท์นะครับที่หมายเลข053 242 654สำหรับวันนี้ทิ้งท้ายด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับที่ว่าพระเจ้าทรงอยู่ใกล้ผู้ที่จิตใจฟกช้ำและทรงช่วยผู้ที่จิตใจสำนึกผิดพระเจ้าทรงอยู่เคียงข้างเราแล้วก็คอยปลอบประโลมใจรวมถึงคอยช่วยเหลือเราอยู่เสมอนะครับเพราะฉะนั้นฝากชีวิตของคุณผู้ฟังให้อยู่ในการทรงนำแล้วก็ให้อยู่ในการช่วยเหลือจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านสวัสดีครับ
เราเข้ามาพักสงบ ในการทรงสถิต เราเข้ามารับกำลังใหม่ในพระสิริ ให้เราได้หยุดพักหายเหนื่อย ในความรักของพระบิดา ขอพระพรได้เทลงมา พระวิญญาณสวมทับอีกครั้ง เติมให้เต็มล้น
เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งการเยียวยา ทรงรักษาตามพระสัญญา เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งพระเมตตา ทรงนำพาทุกวันเวลา อยู่ในการทรงสถิต เราเข้ามาพักสงบ ในการทรงสถิต เราเข้ามารับกำลังใหม่ในพระสิริ ให้เราได้หยุดพักหายเหนื่อย ในความรักของพระบิดา ขอพระพรได้เทลงมา พระวิญญาณทรงทับอีกครั้ง เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้น ด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งการเยียวยา ทรงรักษาตามพระสัญญา เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้น ด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งพระเมตตา ทรงนำพาทุกวันเวลา เติมให้เต็มล้น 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 ด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งการเยียวยา ทรงรักษาตามพระสัญญา เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้น ด้วยพระวิญญาณ เจุ่มในแม่น้ำแห่งพระเมตตาพระเมตตา ทรงนำพาทุกวันเวลา อยู่ในการทรงสถิต เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นในการทรงสถิต เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้น